สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านฮะ วันนี้เราก็จะมารับชมตัวเจ้าซีรีส์เจ็ดร้อยครับ ตัวนี้เป็นสิบหกล้อครับผม ไม่ใช่สิบสองฮะ แต่เป็นแท่นเตี้ยนะครับ รถของเสียประชาฮะ เอส บี เมื่อกี้นะครับ ถ้าเกิดไม่ยกล้อหลังนะฮะ มันฟรีนะครับ ออกไม่ได้ฮะติด เหมือนติดลมฮะแท่นเตี้ย ก็เออ เป็นอะไรที่แปลกใจอยู่ครับ ตัวนี้เป็นสิบหกล้อแท่นเตี้ยถุงลมครับผม สามารถยกล้อหลังได้ฮะ ซีรีส์ เอส เจ็ดร้อย ครับ ถ้า ลักษณะนี้ สงสัยจะ ลงหน้างานลำบากครับ บอกเขาถอยมาหน่อย เพราะว่ามันติด ติดคานนะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูเมื่อกี้ฮะ ถ้าไม่ยกล้อหลังขึ้นมันล้อฟรีครับ ขนาดไม่ใช่ทางหลมนะครับ เออ มันก็เป็นอะไรที่แปลกนะ พอดีบังเอิญถ่ายไม่ทันครับ เขายกล้อขึ้นก่อน อาจจะเป็นด้วยน้ำหนักข้างหน้านะครับ มันเป็นเป็นเครนนะฮะ แล้วก็เครื่องครับ มันค่อนข้างจะหนักครับ แล้วก็ท้ายเบาครับ ทำให้ล้อหลัง กระดก แล้วก็ค้ำกันฮะ นี่นะ ว่าช่วง balance กัน อืม ก็แปลกหูแปลกตาดีฮะ กำลังจะเอาเจ้าแคทครับขึ้นหลังรถฮะ ส่วนของเราก็อยู่นู่นฮะ แต่ของเรามันเป็นสิบสองครับ ตัวนี้เป็นสิบหกฮะ ทำให้น้ำหนักรถไม่เกินฮะ กำลังจะไปลุยงานที่นครพนมกันฮะ วันนี้ มีระบบ หางไฮดรอลิกครับ เฮ้ยมึงก็ช่วยหมุนดิวะ ช่วยลุงเขาหมุนดิ
นี่มันให้ดูดิรุ่น
เกาะข้างหลังอ่ะ ตัวนี้มีเหล็กค้ำข้างหลังฮะอ๋อแต่ไม่ใช่ไฮดรอลิก แต่น่าจะเป็นระบบลมสั่ง วัดเกต มีเกตวัดน่าจะเป็นลมใช่ไหม ใช่ลมสั่งงาน อ๋อ แต่ถุงลมใหญ่มากครับ อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ เออนี่เอางูงูมันออก
กำลังเอา อ่าค้ำออกมาฮะหูช้างครับหูช้างเขาเรียก ช่วยเขาก่อนฮะ เกาะหูช้างมัน อืม มียางอะไรให้ครับ ถังน้ำมันโอ้โห สองถังครับ ถังละสี่ร้อยน่าจะได้นะสามร้อยสี่ร้อยครับตัวนี้ เมื่อกี้ต้องยกล้อหลังขึ้นครับ ทำเพลาปุ๊บฟรีเลยครับ โดยที่พื้นเป็นแบบนี้เลยนะฮะ พื้นแข็งๆนะฮะ แต่มันฟรี ผมก็แปลกใจหน่อยนึงฮะ หางแข็งแรงทนทานครับรุ่นนี้ ก็ไปใช้งานก็พอได้ครับแต่ติดอย่างเดียวคือมันเตี้ย ลาก สายยาวก็โอเคครับ อ่ะมาดูระบบ ลงหางกัน ใช้เกจลมยิงมาฮะอ๋อไม่ใช่สิไฟฟ้า สายรั่วครับ สายน้ำมันรั่วหน่อยนึง อ่ะเจ้าเน็กเจนเราก็ไปทำงานไกลครับวันนี้ ลุยกันสักตั้งฮะ การขึ้นรถกัน หางใหญ่มากนะ เดี๋ยวดูคอโซ่แป๊บนึงฮะ ตัวนี้เป็นยางปูพื้นนะครับ มาแล้ว ดูช่วงเหมือนมันยาวๆนะครับแต่ เวลาขึ้นรถครับมันจะ balance กันนะ เพราะว่ามีเพลาที่สามครับ นี่ครับใช้น้ำหนักกดท้ายครับ พอแล้วพอแล้วหมุนเลย โอ้ช่วงล่างถุงลม <laughs> โอ้โห โยกเป็นเปเลยครับ <laughs>
โอ้ยไปบ่ได้แต่ว่าต้องเอาเทรลเลอร์มา
ขยับมาอีก เดินมาอีกเดินมาอีก เดินมาหน่อยเดินมาหน่อย เดินมาเดินมา มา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 อีก ต้องวางรถให้มันอยู่ช่วงร้อน เพราะว่ามันเป็นช่วงล่างถุงลมครับโอ้โหผมเห็น เคยสงสัยมานานแล้วว่าช่วงล่างถุงลมเป็นยังไงครับ ตอนนี้ก็พอรู้แล้วเพราะว่า เหล็กที่ใช้นี่ครับ โอ้เหล็กหน้าไอบีมหน้าแปดเลยนะฮะตัวนี้ แต่ช่วงล่างมัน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 โยกมันคอนอย่างงี้ฮะ เวลา ขึ้นรถ ผมก็เพิ่งเคยขึ้นตัวที่มันเป็นถุงลมครับ แต่ก็รับน้ำหนักได้ก็ น่าจะโอเคอยู่ฮะเดี๋ยวต้องดูกันอีกทีนึงฮะ กำลังวางมุ้งกีครับจะติดหางหรือเปล่า ซีรีส์เจ็ดร้อยเหมือนกันครับ คันนี้ก็ซีรีส์เจ็ดเหมือนกันฮะ แต่ยางใหญ่ครับ แต่น้ำหนัก เวลาลากผ่านทางหลวงไม่ได้ครับ เออ กฎหมาย ประเทศไทยฮะ ช่วยแกใส่โซ่ ผมมันเกาะเอาโซ่เกาะเอานะ โซ่เกาะใส่รูครับแล้วก็ รูนี้ฮะเกาะดึงอ๋อ
โลเปลี่ยนสมัครครับเขาฮัดใช่ป่ะ
ฮะ
ตอนเดียวเขาฮัดป่ะสมัครโลบิด
โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้กันแล้วฮะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วกันครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ